ที่นี่ก็เดินอยู่เมืองโลซานนะคะทุกคน แดดแจ๋เลย แดดแจ๋มีลมเย็นสบายสบายนะคะทุกคน อันนี้ก็ จะ เก่าแก่มากนะคะทุกคน เมืองโลซาน เป็น ถ้าเราลงไปก็จะเป็นเมืองเก่า ก็จะเป็นร้านขาย พวกชา เครื่องชานะคะ ก็จะมีน้ำชา แต่ละ อย่างให้ชิมนะคะทุกคน ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าสไตล์ไม่เหมือน ใครนะคะ ราคาก็ สูงอยู่นะคะทุกคน ราคาสูงอยู่แต่ สวยนะคะทุกคนสวยมาก นี่จะชอบซื้อ โอ้โหผ้าสไตล์นี้นะคะทุกคน จะสวย ว้าว ราคาจาก เยอะตอนนี้69มาเหลือ59แฟรงค์เนาะ ชุดนี้ พี่นีจะชอบแต่งตัวสไตล์นี้นะ ตอนนี้เราก็ไม่ สมัยก่อนเนาะ เห็นเสื้อผ้าแบบนี้ไม่ได้นะ ตอนอยู่กับอดีตรัก9 ปี เราจะต้องแวะตลอดนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เรามีอายุขึ้นเยอะ มันก็เลย ไม่เท่าไหร่เนาะแต่เห็น เพราะเราไม่รู้จะแต่งไปไหนนะไม่มีใครพาเราเที่ยว <laughs> ไม่มีใครพากินอู้เห็นชุดสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน พี่นีเข้าไปดูเสื้อผ้าในร้านนี้นะ ราคา200ฝ่า100ฝ่านะคะ300ฝ่านะคะ ร้านนี้ ผ้าดีนะคะ เป็นเสื้อผ้าสไตล์ของเราเลยนะ ของพี่นี แพงนะ แต่ คุ้มอ่ะ ใส่ได้นานเม็ดผ้าดี สวย เราใส่ไปไหนก็ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าของผู้ชายนะคะทุกคน ก็จะมีที่ห้อก็จะลด 40% 70% นะคะ จาก170ฝ่า ก็เหลืออย่างนี้นะคะทุกคน เวลาเข้าในเมืองนะ มันก็จะมีกิเลสอย่างนี้นะคะทุกคน เราตัดกิเลส ออกแล้วเราจะไปไอ้นี่ดีฝ่า ไปหาซื้อปลาลงปลาร้าซื้อพริกกินดีฝ่านะคะ เสื้อผ้าผู้ชายเนาะ จาก200ฝ่าก็ลดเหลือ150ฝ่า นะคะทุกคน ก็จะมีเสื้อผ้าหลายๆรูปแบบหลายๆระดับเนาะถูกแพงแล้วแต่เราเลือกเนาะแต่ อุ้ย ก็ ไม่เท่าไหร่เนาะแต่หุ่นเราจะใส่ได้หรือเปล่า นี่ก็จะเป็นเมืองเก่านะคะทุกคน อยู่เมืองเก่า ก็จะเป็นร้าน ขายที่ระลึก ของฝากของฝันนะคะทุกคน ที่คนจะเอาไปฝาก เพื่อน พี่นีก็ผ่านร้าน กา ลิด้านะคะทุกคน พี่นีก็ลืมไปเมื่อปีที่แล้วพี่นีได้รับเขาซื้อ การ์ดมาให้พี่นีเนาะ เขาให้เป็นของฝันพี่นีก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ พี่นีก็มีติดมือมาด้วยเดี๋ยวพี่นีจะลองเข้าไปดู ดีนะที่เราถือมาด้วยเนาะ เราก็มีบัตร กาลิด้าแต่เขาไม่เขียนราคาให้นะ ของฝัน วันเกิดปีที่แล้วนะทุกคนพี่นีจะลอง เข้าไปว่า เท่าไหร่นะคะ แล้วก็คิดว่าของเราอ่ะมันไม่มีเนาะเราซื้อไปให้เนาะ อันเนี้ย สีแดง เอาไปให้เลโอ ราคา40แฟรงค์